กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้าน ดงนาคำนครไกสอนพรหมวิหารพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ่เตียงสิเข้าไปจ่ายเงินให้ช่างเนาะ ที่เฮ็ดเฮือนน้องราตรีหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงยังจ่ายทันได้เบิดเนาะเพอยังค้างเพิ่นอยู่500,000กีบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ ประตูปักต่างเพิ่นก็ทันได้ใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็เลยค้างไว้ก่อนเนาะถ้าจ่ายเพิ่นเบิดเดี๋ยวเพิ่นก็ สิว่าจั่งใดแหละมันบ่คักปานใดหั้นนะพี่น้อง อันเฮือนยังบ่แล้วเนาะต้องรอให้เพิ่นเฮ็ดแล้วเสร็จสมบูรณ์ก่อนจั่งจ่ายเพิ่นเบิดเพิ่นถ้วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเพิ่นใส่ประตูปักต่างเรียบร้อยแล้วเฮือนเราสิงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็เข้ามา ซอยเก่าซอยเดิมเนาะพี่น้องเนาะซอยบ้านเฮือนน้อง ราตรีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิเจอไผแน่เนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็ น้องเพิ่นก็อาจจะอยู่พู้นแหละหม้องเผาถ่านเผา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นอยู่หม้องเก่าพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่พี้มันก็ยังบ่มีน้ำมีในเนาะอยู่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ไปๆมาๆพี่น้อง แต่ว่าก็ส่วนใหญ่เพิ่นก็น่าจะมานอนพี้เนาะหลังจากขึ้นเรือนขึ้นศาลแล้วบ่เตียงก็ยังทันได้ไปหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เรือนลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยยะทางก็ยากแน่นอยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะเป็นทางรถอีแต๊กๆพี่น้องเอ้ยบ่แม่น ทางรถใหญ่เนาะ <laughs> ก็สิยากแหน่สักหน่อยพี่น้องเอ้ยไป ลงไปหาน้องเพิ่นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงซื้อผลไม้มาฝากเราเนาะ ฝากแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยหมักหมูกับหมักเงาะกับหมาก หมักนัดพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ สะอาดสะอ้างแฮงดีดอก ป๊าดโธ่ เป็นคักขนาด โอ้ สะอาดคักอีดอนี่เนาะ แต่นอนเว้นอยู่ได้นี่ <laughs> ยายหัว สบายดียาย สบายดีน้องโดยโอ้น้องนาตีบ่ได้มาบ่
ไปปิ้งเป็ด
ไปปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดรับจ้างบ่
โดย
โอ
เงินใช้น้ำมันรถนั่นแหละ
้
บ่ได้ให้เผาถ่านเผาที่เบิด
โดย อ่ะเดี๋ยวเด้อผลไม้
โดย
โดย นอนพี่แล้วบ่
โดย
โดย
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่านอนกับห้องนี้มันเครื่องเต็มก็เฮานอนในแม่เฒ่าก็เลยนอนนี่เปิดประตูไว้โดย
เครื่องจนเต็มเลย
โดย หาแล้วหาสิเกาะออกฮะ
คือบ่เอาอันไว้ตารางน้ำอันพวกอันน้ำพวกหยังยันคนรักบ่
โดย
โอ้ น้องลาตรีเพิ่นไป ปิ้งเป็ดเนาะ
โดย
อยู่บ่อน เพิ่นเคยเฮ็ดงานเฮ็ดการพุ่นแหละเนาะ
โดย
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันก็บ่มีเงินมีคำเนาะถ้าบ่เฮ็ดก็ได้เพิ่นจ้างมื้อเท่าใดก่อนน้อง
โดย ตอนเช้าหาไปล้างถ้วยนั้นได้20,000แต่ไปปิ้งหาตอนแลงแต่3โมงฮอด8โมงนะเพิ่นให้15,000
โอ้เบิดมื้อเบิดเว้นน่ะได้35,000
ได้ 30 โดย
ได้ 30 อ๋อ
บ่ได้หมดมื้อล้างถ้วยแล้วก็มาลูก
โดย
ล้างถ้วยตอนเช้าแล้วก็ตอน
อ๋อ
บ่าย
แลงไปปิ้งเป็ด
2 โมงแล้วไป
โดยอยู่ไสร้านปิ้งเป็ดเพิ่น
ทางเข้าบ่อนเฮือนนั่นแหละ
แคมทาง
อยู่ลุ่ม
อ๋อ
อะไรบ่อนไข่ เขาเปียกหั่นกูไก่
บ่อนมขนี่เด้
อ๋อ
โดย
เป็นแถวชามหั่น
ข้างเฮาเข้าไปข้างซ้ายเห็น
โดย
โดย
บ่
โดย
โอ
โดย้
อยู่นี้โดย
อยู่ใกล้ๆนี่แล้ว
เพิ่นก็ได้ขายอยู่บ่คือบ่มีเรือนคนแถวนี้เนาะ
แบบนักเรียนมข
ค่ะ โอ้
แล้วก็แบบอัน แขกเก่าเพิ่นหั้นนะแบบเพิ่นแต่กี้ร้านเพิ่นอยู่ในหั้นนะแล้วเพิ่น
โอ้ร้านปิ้งเป็ดนี่ขายตอนแลงเนาะอ๋อ
โดย
มีแต่ปิ้งเป็ดบ่หรือมีปิ้งหยังแหน่
ก็มีเลือดแปลงแหน่
โอ
โดย้
โดย ลางเทื่อมีโอกาสพอได้ไปกินปิ้งเป็ดนี่แหละ <laughs> เฮ็ดได้ผ่านไปเนาะยาย
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดเนาะเรือนใหม่เรา ฝันดีบ่
ก็ดีอยู่
บ่
โดย
เดี๋ยวๆอันใส่เบิดเลยเนาะ
โดย
ปงยงปงเยี่ยม เป็นจั่งใด
แต่ก็มันก็บ่คักส่ำ อันแบบว่าไม้กบแหละเนาะอ้ายเนาะโดย
โดย พี่น้องเอ้ยมัน
แบบไม้เพิ่นก็บ่ได้กบ <laughs> โดย
เดี๋ยวเด้อ ก็
โดย
ปิดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องเน้นเข้า
ป๊อแบบเจ็บคักกิโลนี่เนาะ
โดย
แบบปิดมิดชิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า
กระแจก็หน่วยบักใหญ่
เรียบร้อยบักใหญ่ๆนี่เนาะ
โดย
บ่แฮงเพื่อสิตัดขาดกับพี่น้องเอ้ย บ่ขาดง่ายดอกนี่กระเจบักใหญ่ๆ ป๊าโธ่แน่นหนาถาวรเนาะ บ่ต้องย้านพี่น้องเอ้ย บ่ต้องย้านโจรมาล็อกมาอันนี้เพอบ่เตียงซื้ออันนี้ ไม้อัดอันนี้พี่น้องบ่แม่นแผ่นเรียบเนาะ เพราะว่าครั้งแรกว่าสิเอาแผ่นเรียบแล้วย้านมันแตกพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าประตูปิดไปปิดมามันสิแตกไวเนาะก็เลยเอาไม้อัด แต่ว่ามันก็สิแพงกว่าแผ่นเรียบอยู่พี่น้องเอ้ย ไม้อัดนี่เนาะแต่มันก็สิทนกว่า เรียบร้อยเบิดบัดนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องโอ้บัดนี้ก็ ยังเหลือแต่ ขาดหยังที่จำเป็นน้องที่ในตอนนี้เนาะในชีวิต
ก็ไผและอ้ายเอ้ย
ไฟเนาะโอ้
โดย
โดยไฟนี่ต่อแบบใดสำหรับน้อง
แบบว่าขอต่อนำเพิ่นผู้เจ้าของที่แหละ
เจ้าของที่นี่บ่อ๋อ
โดย มีแต่ว่าเราซื้อเอาสายไฟมันเอง
ขอต่อน้ำเพิ่นแหละ เราไปซื้อสายไฟมาต่อน้ำเพิ่น
โดยแม่นแหละ
แล้วก็เฮาเสียเป็นรายเดือนให้เพิ่นบ่
โดย
อ๋อ
สมมุติว่า20,000ก็ออก กับเพิ่นผู้ละ10,000
อ๋อแบ่งคนละครึ่งอีกซ้ำ
โดย
สมมุติว่าเดือนนี้นี่ ค่าไฟสิออกมาเท่าไหร่ก็อย่าแต่ก็หารครึ่งนำกันกับเพิ่น
โดย
โอ
ก็บ่อนเจ้าของที่แหละเพิ่นก็ใจดี
้ ก็ดีได้เนาะ
โดย
สำหรับอันน่ะแถวๆบ้านอ้ายนี่บ่ได้ได้แบบนี้
โดย
สมมุติว่าคืออ้ายไปต่อน้ำเพิ่นนี่ ต่อมาเฮือนเฮานี่เฮาต้องค่าไฟเท่าไหร่นี่เฮาต้องเสียรวมเบิดทั้งสองเฮือนหั้นน่ะเฮาต้องเสียรวมเบิด
โดย อันนี้มีแต่เพิ่นว่าให้เฮาน่ะไปซื้อสายไฟเองโดยแต่ก็ยังบ่มีเงินนี่แหละอ้ายเอ้ยโดย
ก็ยังดีอยู่ แม่นอ๋อตอนนี้ก็คือยัง เว้าง่ายก็บ่ได้แพงดอกพี่น้องเอ้ยสายไฟนี่น้องได้แทกเบิ่งแล้วบ่จากเฮือนน้องนี่ไปพุ่นประมาณจักเมตร
โดยแทกแล้วประมาณ100เมตร
ประมาณ100เมตร
โดย
100เมตรก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ประมาณไล่ทั้งคำสิซื้อหลอดพงหลอดไฟนำแน่หยังนี่ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่แหละ
โดย
ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า ถ้าเฉพาะแต่สายไฟนี่ประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะสำหรับบ่เตียงไล่เบิ่ง
โดย
แล้วก็เราต้องมาซื้ออัน กระดุงกระดานอีกได้พี่น้องเอ้ยดอกพงดอกไผ่ปักจงปักเสียบอีกก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทโอ้ก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ใจดีแฮงเพิ่นให้ต่อนำเนาะ
โดยใจดีเพิ่นอีต้นเพิ่นว่าเห็นน้องน่ะอยู่แคมป์ป่ากับแม่เฒ่านี่แหละเพิ่นว่าค่ำมืดงม
มันมืดมันปี้เนาะ
โดย
มันบ่สะดวก
คันว่าสิเอาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่เอื้อยอันเพิ่นเอื้อยบุญซื้อให้ก็ทางนั้นเพิ่นบ่มีไต้บัดนี้ บัดเยืองถ่านเยืองหยังเพิ่นบ่มีโดย
มันก็แม่นอยู่เนาะไฟอันนั้นก็พี่น้องไฟโซลาร์เซลล์มันก็บ่หุ่งส่ำไฟฟ้าเนาะเอาง่ายๆซะ
โดย เพราะว่ายามนี้มันสิช่วงฝนอ้ายแต่ว่ามันบ่หุ่ง
แม่นๆ
หุ่งก็ไต้ดำน้อยก็มันเบิด
กับมันสากโทรศัพท์ก็บ่สะดวกปานใดเนาะ
บ่ได้สาก
บ่ได้สากซ้ำ
โดย ก็มีแต่ไต้กินข้าวแล้วก็มอดไว้
โอ
ก็ใครก็บ่มีอยู่อันนั้นก็
้ โดยก็พอได้แก้ไขตัวนั้นก็เนาะ
โดย โดย
แต่ว่าสำคัญนี่ก็ ตัวนี้กับ น้ำนี่แหละเนาะ
โดย
กับแท่งน้ำนี่พี่น้องเอ้ย ยังสองอย่างเดี๋ยวบ่เตียงก็ เดี๋ยวที่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังว่ากันว่าสิ เอาตัวใดก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแท่งน้ำนี่ก็สำคัญ
โดย
แท่งน้ำนี่ก็สิคุยกับน้องเพิ่นแล้วก็เอาเป็นแท่งโลดเนาะ
โดยมันเอาเป็นแท่งก็สบายอ้ายโดย
ถาม เพราะว่าให้น้องเพิ่นถามเบิ่งสร้างน่ะมันเบิดหลายเนาะสิก่อเป็นอ่างพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแหละเบิดหลาย
ช่วงนี้ก็ปูน แร่ทรายอีกก็แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยมีแต่แนวแพงช่วงนี้
ดินบอกอีก
โดย
เหล็กอีกลูกเหล็ก
ทั้งบล็อก ปูนก็
โดย
ลวกอีก
เป็นโตนเพราะว่าเพิ่นว่า
โดยแม่นแหละ เพิ่นว่า
โอ
เช้าพุ่น
เพิ่นว่าเอาแท่งดีกว่าเพิ่นว่า
้ แม่นแม่นแม่น
เช้าวันเช้าชอบพุ่นลูก
อื ม
ปูนแดงก็ชิบ
โดยโดย
ปูนเขียวก็ชิบ บ่พอก็ยังชื่อตืมเพิ่นว่า
อันนี้คือคร่าวๆไว้ก่อนซื่อๆ
โดยแม่นแหละ
โดย
ยังก็บ่ได้ฟันธงว่าจักสิพอบ่พอจั่งซี้เพิ่นเว้ามานี่ก็เนาะ
โดย
คันว่าอยู่บอกกับพันก่อนเพิ่นว่า
ป๊า อ๋อโดยโดย
แฮงยากลูกผู้เที่ยวมาปลอมๆเอ้ยมัน
โดย
โดย
หลายบอนหลายทีเออ
เออ เออก็เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวมื้อใดอันมีโอกาสก็ เดี๋ยวสิ คุยกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งแม่บุญทวีเพิ่นแหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็เดี๋ยวสิซื้ออ้ายสิซื้อแท่งน้ำมาให้1,000 ลิตรนี่ก็กุ้มได้หลายมื้ออยู่ติเนาะน้องเนาะ
ก็ถ้าใส่โอ่ง15ก็ประมาณ6โอ่ง
โอ้ก็ใช้ได้อยู่บ่จัก2-3มื้อ 4มื้อ
ก็ได้อยู่เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงฝน
โอ
โดย้
โดยเราก็ลางเทื่อฝนตกฝนหยังเราก็โต่งนำแหน่หยังนำแหน่เนาะ
โดย
โดยโดยโดย
ก็เฮ็ดหางลิ้นนั่นแหละต่อใส่แท่งโดย
แม่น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  แต่ว่าอันนี้ก็ ฝนนำลงว่างหั้นเป็นจั่งใดน้องก็โออันบ่ได้รั่วบ่ได้หยังเนาะ
บ่โดย้
โอ ก็มาตรฐานดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อันนี้ก็เบิดแล้วบ่สี
โดยพอดีเบิด
ทาเบิดแล้วอ๋อ
โดย
พอดีทั่วเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
นี่ โอ้งามขนาดพี่น้องเอ้ย มันคล้ายๆคือแบบเพื่อนดินเลยพี่น้องเอ้ยทาแบบเนาะ ถูกใจยายอยู่บ่
เออถูก <laughs> ถูกอยู่หลาน
<laughs> มันเข้ากับอยู่ในป่าในดอนเนาะ
โดยลูก
ครั้งแรกเขาว่าห่วย เฮ็ดสีชมพูบ่ให้น้องราตรีว่า <laughs> อย่าผู้สาวพัดแจ๊ดจ๊าดโพดเนาะเออนี่แหละถ้าใจเขาก็มักสีนี่แหละ
ยุง
มันเป็นสีควันบุหรี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็เที่ยวไปๆมาๆเนาะไปพุ่นนำแน่เฮ็ดทานอยู่บ่น้องเฮ็ดทานอยู่บ่ช่วงนี้ก็
โดย ก็ยังบ่ได้เฮ็ด โดย
อ๋อ
ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่ากระสอบก็มันแพงอ้ายเอ้ยกำลังหาโดย
ต้องซื้อกระสอบซื้อไม้ซื้อตอกอีกเนาะ
โดย
โอ
กระสอบก็หน่วยละพัน้
โดยพี่น้องเอ้ย มีหยังก็มีแต่ต้นทุนสูงๆเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้
โดย
บวกกับยามฝนนี่เฮ็ดง่ายหรือเฮ็ดยากน้องเฮ็ดถ่าน
ยากสุดๆแหละ
ยากสุดแล้วยามฝนนี่โอ้
โดย แบบว่าฝนตกก็มันเปียกแบบต้องจกเอาหั้นนะ มันมุ่น
ฝนตกหลายก็บ่ดีบ่
โดย
โอ
ถ้าว่าแห้งพัดได้ก้อยคือก้อยปูนนี่
้ โอ้ต้องผสมอีกเนาะ
โดย
ก็บ่ง่ายปานใดเดะพี่น้องเฮ็ดถ่านก็ได้ ถ้ามันนำไม้ก็หายากอีกเนาะเดี๋ยวนี้ก็
โดยแต่ว่ายามฝนก็ราคามันก็สิขึ้น โดย
แต่ว่าราคาถ่านนี่สิแพงขึ้น
โดยก็
แต่ว่าเราก็สิเฮ็ดยากขึ้น
โดยแม่นแหละ
โอ
ก็ลื่นตัวเก่าประมาณ2-3พันนี่แหละ
้ 2-3,000 กีบต่อกระสอบเนาะ
โดย โดย แต่กี้ก็ขาย 15เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ17 โดย
โดยโดย 17 โดยสูงสุดนี่เท่าไหร่เนาะ
17แหละสูงสุด
17สูงสุดแล้วโอ
โดย ต้อนนี้ก็เพิ่นก็ขาย17เบิดแล้วโดย
17 เบิดแล้วโดยเพราะมันเข้าสู่ยามฝนแล้วเนาะ
โดยแบบมันก็เฮ็ดยาก
แต่ว่ายังสิเฮ็ดคือเก่าเนาะ
โดยก็ไปๆมาๆแหละมีแต่เฮาแหละมานอนนี่ แบบถ้าบ่มีถ่านก็พากันมานอนเบิดสามหั้นแหละ
โดยเที่ยวไปเที่ยวมาห่วงทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ
โดย
ทางพุ่นก็มีเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็มีของ
แบบก็บ่ได้
ตัวนี้แหงลูก
โดย
<laughs> บ่
ตัวนี้แหละแหง
ก็ตัวนี้แหละแฮงโดย
แต่นี่เฮงบ่
แม่งลูก
เป็น
มันบ่มีหยังนะหั่นน่ะในกระตับน่ะก็มีแต่เครื่องละตีแต่น้อยๆพ้นจกออกมาแล้วนั่นน่ะ
ฮะ โดยบ่ได้มีเงินห้างบ่
บ่ลูก
มีแต่เฮานอนประจำอยู่นี่น่ะ
<laughs> เออ
คืนนี้กับ แม่นี่แหละแม่เฒ่านี่แหละโดย
โด ย ก็มันก็ในนี่แหละก็ว่ามันมีเพิ่มไปอีกแฮงเพิ่มภาระได้ยายเอ้ย
โดย
โดย
<laughs> ทั้งกี่ห่วงหยังห่วงยาได้วันนี้รถล่างเนี่ยรถก็ล็อกไว้อยู่บ่ล็อก
ล็อกโดย
คันมานอนที่
โซ่ล็อกไว้เด้อ
โดย
รถนายอยู่ในเฮือนผมก็ยังข้ามไปเอาได้เฉย
มานอนที่
ล็อกโซ่และบักใหญ่โดย
<laughs> แม่น
แต่ว่านี่ก็ยังบ่ทันเฮ็ดคอกตารางอยู่
อื
คันว่ามาอยู่นี่ก็ไปพักไว้เรือนเพิ่น
ม อืมๆๆๆ
ผู้เพิ่นมีอันเรือนอันมีรั้วมีฮาวจบเจือหั้นนะโดย
อื ม โอ้ถ้าเนาะถ้าได้เงินได้คำนี่พี่น้องเอ้ย นี่ก็อยากอันซื้อตะนางเนาะ
โดย
พอได้ก็ตะนางมาอ้อมตารางเฮือนให้เรานี่พี่น้องเอ้ยก็คือสิคักอยู่ดอกไว้รถไว้รางไว้เครื่องไว้ของก็ได้เนาะ
โดยกับแบบนี้ก็มันแคมป์ป่าแหน่อะนะอ้าย
อืม
ก็บ่ป่าแหละเพราะว่าป่าก็มีบ้านคนอยู่ทางหน้าแต่ว่ามันก็ไกลอยู่โดย
มันผัดมืดปี้พร้อมไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ
โดย มืดเบิดแหละแถวน่ะโดย
โดย เพราะว่านี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งมานี่ก็ นี่มีแต่แคมป์ป่าแต่ผัด
โดยแม่นแหละ
ป่าผัดเป็นทางอันนี้เนาะ
โดยก็ไปบ้านคนก็ไกลไกลอยู่เพราะว่าบ้านธาตุหันป่านี่แหละ
ถ้า แม่น ถ้านี่คนสมมุติว่าคนหาก้านหาเยี้ยงก็ย่างตามทางแน่นี่เนาะ
โดยแม่นแหละ
ก็มีสิทธิ์อยู่ได้พี่น้องที่จะเหี่ยง่ายของก็ได้เนาะ
โดย
คำว่าพื้นมันก็ รถรางนี่ก็ระวังให้ดีหั้นแหละ เพราะว่า หัวขังก็มันบ่ค่อยแน่นหนาพี่น้องเอ้ย
โดยก็เอาไม้สังไพแถวนี้แหละเฮ็ดโดย
เพราะว่าเปิดเอาไล่เนาะเอามาจากไผเรียงลำเอาซื่อๆมีแต่
โดย
เบิ่งเอาแหละโซ่ล็อกไว้เนาะ
โดย
คำว่ายังมีฟืนมีไฟก็สิไคกว่านี้อยู่เนาะ
ใครอยู่
ถ้ามีไผน่ะสิไต้อยู่นอก
อื
หน้าเรือนน่ะดอกหนึ่ง
ม แม่น
ตารางดอกหนึ่งหั้นนะโดย
อันนี้ผัดมืดค่ำมาผัดมืดเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเอ้าจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอัน พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้าแม่เพิ่นสิ ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใด อยากช่วยน้องเพิ่นก็เรื่องไฟนี่ก็สำคัญเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็บ่ได้ลงโดยตรง ถ้าลงจาก สายมันหรือว่าลงเอาเองเข้าส่วนตัวด้วยนะก็สิแพงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แพงโดย
ต่ำๆนี่ต้องมีแหละ10,000 กว่าบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอันนี้คือขอต่อนำเฮือนแม่ฮักลาว
โดยผู้เพิ่นขายที่ให้แหละ
ที่ ผู้เพิ่นขายที่ให้นั่นแหละเพิ่นก็ให้ต่อแต่ว่า
โดย
ก็เสียคนละครึ่งเนาะค่าไฟก็ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ยก็คือว่าโอ้ย
โดย
ถือว่าดีหลายส่ำนี้เนาะ
เพิ่นก็ดีสุดๆแหละ
เพราะว่านัง
ดินก็มาขออยู่นำมาขออาศัยขอปันหั้นแหละเพิ่นก็ว่าขายให้คนอื่นก็แพงเพิ่นว่า
แม่ นแม่นแม่น
โดย
ก็เว้าง่ายๆคือเพิ่นแบ่งให้ใช้ซื่อแหละเนาะ
โดยแบบว่าคนเคยอยู่เคยกินนำกันหั้นแหละโดยฮักแพงเพิ่น
แม่น แต่ว่าเราต้องหาซื้อสายมาเองหาหลักมาเองเนาะ
โดยโดย แล้วก็ไม่ช่างไผนี่แหละโดย
โดยมันก็บ่ยากดอกหลักอะเนาะสายนี่แหละ
โดย โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย โดย โอเคซะจั่งใดก็อ้ายขอตัวเมือก่อนบัดนี้เนาะ ก็มีแต่สิมอบเงินไว้ให้ค่าสร้างเพิ่นยังเหลือ500,000
โดย
กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ถือว่าเพิ่นมาเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าบ่เตียงมาบ่ทันมื้อวานนี่เนาะ
โดย
เพราะว่าบ่เตียงก็ทันได้จ่ายเบิดมันเฮือนทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารุ่นขึ้นเฮือนนั่นก็ผักตูยังทันได้ใส่เนาะ
โดย
ฟ้าวจะขึ้นเอามืองามยามดีก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่นอนเผาบ่แม่นง่ายบ่เครื่องนี่ผักตูทันได้ใส่
นอนแม่เฒ่าน่ะนอนนี้เพราะว่า
เผาได้หนู
เบื้องนั้นก็บ่ได้ทันต่อออกกำลังเฮ็ดขุดคุมโดย
โดยน้องเพิ่นก็ อยากได้เกยออกมาออกมงนั่งดินนี่เนาะ
โดย
มองนั่งดินในตู้นี่แหละพี่น้องเอ้ยกำลัง
ก็มันยังบ่มีเงินอ้ายเอ้ยขายถ่านพู้นแหล้วจั่งสิได้เฮ็ด
ขุดคุมนี่เนาะ
โดยขุดไว้หั้นแหละ
แต่ยัง
ก็ไม้สังไพแถวนี้แล้วเสาก็ยังบ่ได้อยู่
ยังบ่มีเงินมีคำแต่ว่าหากเราก็เตรียมไว้เนาะเราอยากได้ให้มีตู้นั่งลิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย ขายถ่านได้พู้นแหละ ว่าก็ออกพู้นแล้วสิให้แม่ตู้น่ะนอนพู้นว่าราตรีน่ะนอนนี้ว่า เพราะว่าก็ออกมันก็สิกว้างอยู่แล้วก็เอาเครื่องไว้หั้น
โด
โดยอันนี้แม่ตู้ก็นอนนี่ก็เปิดอันนี้ไว้แล้วก็เฮาก็นอนหั้น
ย
โดย
โดย
ถ้าราตรีมาก็นอนนี่แหล้วนี่
เพราะว่า เพิ่นสิแยกคนละห้องเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งมานี่ก็ เพราะว่า เว้าง่ายๆก็คือน้องราตรีเพิ่นก็ใหญ่เนาะ
โดย
น้องพามีก็ใหญ่แล้วก็ สิก่อออกอีกพี่น้องก่ออีกแล้วก็คำว่าเฮ็ดเป็นอีกหม้องหนึ่งอ้อมไว้หั่นก็แม่นสิให้ยายนอนหั่นเนาะ
โดยก็เครื่องก็ปะไว้นั้นอันนี้เครื่องหลาย
เครื่อง นี่เครื่องก็เต็มห้องหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
เครื่องเต็มก็ต้องนอนนอกบัดนี้
โดย
เครื่องหลายโพดพี่น้อง
เครื่องที่เอามามื้อขึ้นเรือนนั่นแหละโดย
แม่น ทั้งของบ่เตียงทั้งของเอ้ยบุญเนาะ
โดย
ผสมกันมาโลดเต็มห้องเฮือนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เฮือนแบบหอมมีแต่จะต่อออกไปอีกพี่น้องเอ้ย
โดย
คำว่าอย่างนั้นก็คือทั้งตะลุมตารางเขามีอันตะนางอ้อมไว้ก็สิคายอยู่เนาะ
โดย
พอได้ไว้เครื่องไว้ของก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็โอ้ มันก็ยากอยู่เนาะ ก็ มีแต่ว่าเอ้าถ้ามีเงินมีคำต่อไปก็ต้องต่อไปอีกเนาะ
โดย
โดยก็ที่สำคัญนี่ก็ตอนนี้มีแต่ไฟเนาะ
ได้เงินหั้นแหละ โดย
ไฟกับน้ำกับแท่งน้ำนี่แหละสำคัญเนาะ
โดยสำคัญ
โดย อ่ะสามมื้อนี้อัน อ้ายสิมอบเงิน500,000กีบที่เหลือหั้นแหละให้ไปให้น้องไปฝากไปให้สร้างเพิ่นแหน่เด้อ
โดย
เป็นเงินของอันน่ะ แม่บุญทวีเพิ่นคือเก่าหั้นแหละ
โดย
ฝากให้น้องอวยพรให้เพิ่นแหน่น้องเนาะผู้ที่ช่วยเจ้าทั้งเบิดทั้งมวลในมื้อนี้แหละเนาะ
โดย สาธุเนาะผู้ข้าขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางแม่บุญทวีเพิ่นอยู่ต่างประเทศ ที่เพิ่นช่วยเหลือครอบครัวผู้ข้าท้าวพามีและนางราตรีทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ข้ามีมื้อนี้วันนี้ก็ญ้อนแม่บุญทวีเพิ่นช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างแม่เอ้ยผู้ข้าก็ดีมกใจหลายที่มีมื้อนี้วันนี้ก็พ่อแม่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ข้าก็ขอให้แม่แต่มีสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าได้สมดังมโนหวัง อันว่าโพยภัยทุกข์อย่าสู่มีมาต้องเด้อแม่เด้อนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนฝ่ามือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโทษมาพานมารให้อย่ามาเบียดเด้อแม่เด้อบ่ว่าเจ้าทำธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นไปเมื่อหน้าเด้อแม่เด้อสาธุ
สาธุเอ้า
ที่ผู้ข้าลืมบ่ได้ก็อ้ายเตียงเนาะผู้เพิ่นมาเป็นสะพานบุญให้ผู้ข้าทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย
ผู้ข้าก็ขอให้อ้ายสุขกายสบายใจคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้ออ้ายเด้อนอนหลับจะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้จะได้เงินแสน แบนฝ่ามือมาก็ขอให้ได้แก้วได้แหวนเด้อโทษให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดบ่ว่าเจ้าสิทำธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นส่งผลสำเร็จให้อ้ายทุกสิ่งทุกอย่างเด้ออ้ายเด้อสา
สา
ธุ
ธุเนาะเอาน้องกับแม่ตู้ก็คือกันเด้อจั่งใดก็
โดย โดย
โดยจ้ะ
ขอให้สู้ๆเนาะ
โดย
ได้เรือนได้ชานใหม่แล้วก็
โดย
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะ
โดย
จั่งใดก็โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้เซาแหละแม่ตู้ก็บ่
โดย โดย
ไข้อยู่บ่บ่ได้เป็นหยังบ่
ยังแต่มุนชา
<laughs> มึนซะ
โดย
<laughs> อ๋อกะ โอ้หันเว้าแล้วก็ลืม กาแฟบ่จะว่าอันเอาอัน
บอกก็ใช้เช่นลูก
ยากระใช้เส้น
โดย
เฮาก็ลืมรอบหน้าเลยตู้เด้อ
โดย
ลืมคักลืมแน่ดีดอเนาะ
ใช่ถูกโดยโดย
แต่ <laughs> พี่น้องเอ้ยโดยรอบหน้าเฮาสิซื้อมาให้ยากระสายเส้นเนาะ
โดย โดย
โดยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ มึน มือพร้อมบ่จ๊ะ
มึนมือมึนแขนขาเบื้องเดียวเบื้องขวาพี่ทางแอวนี่แหละมึนลูก
มึนมือมึนแข้งขา โดย
เบื้องซ้ายอยู่บ่ได้มึนปานใดมึนเบื้องขวา
แต่ว่าหัวยังก็อันนั้นอยู่บ่ หัวนี่ก็อันเป็นวินเป็นเวียนคือเก่าอยู่บ่
บ่ลูก
อ๋อไข้แน่แล้วเนาะโอ้
ใครแล้ว โดย
โดย เอาซั่นจั่งใดก็มีหยังกินข้าวแลงมื้อนี้
ม่วงโดย
<laughs> แล้วก็บ่มีชื่อมาฝากมีแต่มังมูกับมังนัดนี่แหละเนาะผลไม้มันนี่ก็ซื้อหิมทางนั่นแหละฟ้าวมายังค่ำ
โดย ก่อนสิเมื่อน้องสิเอาหมากม่วงให้อ้ายโดย
โอ้โดยเพิ่นเอามะม่วงให้อีกพี่น้องเอ้ย
โดยก็ฝากให้เอื้อยบุญนำถุงหนึ่งโดย
โดย โอเคสบัดนี้เนาะเฮากลับก่อนเด้อยายเด้อเด้อน้องเด้อไป
โดยสบายดีโดย
พี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นน้องเพิ่นก็เอามะม่วงมาฝากเนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงไข่นี่เนาะ
โดย
ป้าพี่น้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่คักแล้วนี่
ฝากให้เอื้อยบุญถุงหนึ่ง
ได้
โดย หรือว่าอ้ายสิให้เลา
โอ้เอาให้เบิด3ถุงเลย
โดย
โดยโอ้ขอบใจละลายพี่น้องเอ้ย
มาเฮาถือให้ก็ได้นะโดย
โดยได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้ โอเค พี่น้องเอ้ย ป้าโซ เนาะ ถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โต อึบ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้ามีแต่ผลไม้รากไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย เอาน้องเพิ่นเอามะม่วงมาขายอีกพี่น้องเนาะเอามาจะใช้นะบักล่ะ
ไปเก็บเก็บ
ฮะ เอาไปเก็บน้ำกัน อ๋อเจ้าสิขายให้ได้บ่เท่าไรนี่
เท่าไรก็ได้
เท่าไรก็ได้500 กีบได้บ่ ฮะ ได้อยู่บ่500 กีบ เอา <laughs> ได้บ่เจ้าสิเอาเท่าไร เจ้าสิได้เท่าไรจุบชื่อขนมน่ะ
บอกเพิ่นทำไมลูก
10,000อ๋อเจ้าไปเก็บอยู่ไสนี่ อยู่ไสทางใดเจ้าไปเก็บทางใด
ดีบอกเพิ่นไหมลูก
ไปเก็บใกล้พามีบ่ ป้าไปเก็บแต่เช้าผัวนี่
เอ้ย
โอ้ โดยอ้าวเจ้าสิเอาไปซื้อหยังเงินน่ะ
ขนม
ที่ขนม ที่จะขนมนะ อย่างอื่นมาซื้อบ่ โอ้เจ้าอยากได้เท่าไหร่นะ 10,000
เล่นนมอันนั้นไหมลูก
เอา
นบแล้วไหม
คือเอาเบิดค่ะอยากได้10,000 <laughs> เอาเบิดโลดมาบ่หยอกชื่อ
ขอบใจเพิ่นไหมลูก
โดยเอาไปซื้อขนมกินเด้อ โดย <laughs> โอเคผมให้พี่น้องเลยเนาะน้องเพิ่นเอามะม่วงมาขายให้ นี่ก็เดี๋ยวสิพา พี่พาน้องเบิ่งตารางเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้สะอาดสะอ้างดีเนาะ มีแต่ พี่น้องเอ้ยถ้ามีตะนงตะนางมาอ้อมไว้นี่ก็ แม่นเราเอาเครื่องเอาของไว้ได้เนาะตอนนี้ก็ยังเอาไว้ในห้องอยู่เครื่องของก็บ่มีมันไว้พี่น้องเอ้ยโจรก็หลายนี่สักหน่อยเนาะ ย่านคนลักพี่น้องเอ้ยมีแต่เครื่องของที่อยู่ที่นอนหั่นแหละมีแต่ของใหม่ๆท่านได้ใช้เนาะ ทางบ่เตียงซื้อมาแน่ได้ก็เอ้ยบุญเอามาแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เราก็ย่านมันเสียก็เลยล็อกไว้ห้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ อยากคับแคบแหน่จักหน่อยเนาะน้องเพิ่นก็กำลัง ปุก สิว่าจั่งใดปุกแซกหรือว่าเกยเนาะพี่น้องเนาะออกมาอีกนี่นะแล้วก็กำลังหาเงินจากปุกกระเทิบออกมาแล้วก็ แบบให้ยายหม่องอยู่หม่องนอนยายพร้อมหั้นนะพี่น้องเอ้ยนี่มันก็ เพราะว่าไว้ ของน้องราตรีห้องหนึ่งบัดของน้องพามีห้องหนึ่งเนาะก็สิให้ยายนอนพี่อีกแล้วว่าพี่น้องเอ้ยก็ เพราะว่าเพิ่นก็ใหญ่เบิดแหละเนาะก็เลยบ่อยากนอนร่วมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญของน้องเพิ่นก็คือกับแท่งน้ำหั่นแล้วก็กับสายไฟที่เดินมา ต่อเข้านี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือขอต่อน้ำเฮือนแม่ฮักน้องเราเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ว่า เอาหยังมีแต่ว่าให้ ซื้อสายมาเองแล้วก็ ให้เสียค่าไฟช่วยกันคนละครึ่งพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าดีสุดๆเนาะ สำหรับหมู่บ้านบ่เตียงนี่ถ้าขอต่อไฟนำเพิ่นนี่ต้อง เฮาเป็นผู้ขอต่อนี่รับผิดชอบเสียเบิดทั้งเฮือนเพิ่นและเฮือนเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ยังให้แบ่งเสียคนละครึ่งก็ถือว่าดีหลายเนาะ สำหรับเอื้อยเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งแม่บุญทวีคือเก่าที่เพิ่นได้สดได้ซอยเนาะทาง ครอบครัวน้องราตรีและน้องพามีพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะซื้อดินซื้อดอนแล้วก็เฮ็ดเฮือนแล้วก็ซื้อรถซื้อรางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไป นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เนาะ สาธุพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนค่อยค่ำลงแลงแล้วบ่เตียงก็สิขอกลับบ้านกลับช่องก่อนพี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ